ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับนักเตะที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้าทุกคนก็จะมีใครกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็คือในส่วนของคลิปนี้นะคนจะทำการพูดถึงตำนานแพ็คใหม่และก็นักเตะไฮไลท์อีก แปด คนนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็จะมีใครกันบ้างและก็ค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างเรามาทำการรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ มีมาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับเป็นการ์ดตำนาน สาม คนนะทุกคนเลยก็การ์ดไฮไลท์อีก แปด คนเลยด้วยกันนะครับก็มีการเปิดฟรีด้วยหนึ่งครั้งนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของค่าพลังเวตันคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนก็เริ่มที่คนแรกนะครับมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ ก็ทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสอง และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า นะครับ ต่อด้วยคนที่สองคนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกจาก พี เอส วี ไบโฮเฟนนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสาม และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เลยนะครับสำหรับคนที่สอง และคนที่สามเป็นราฟาซินวาจากเบนฟิก้านะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับต่อด้วยคนที่สี่นะครับเป็นคาร์ลอสโซเลอร์ทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ ทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับ ต่อมาเป็นบูโน่กิมาไรจากนิวคาสเซิลนะครับตำแหน่งของกองกลางตัวรับครับทุกคนค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับ ต่อมาเป็นเปเยกีนี่ครับคนตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า เมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับแล้วก็ต่อมาทุกคนเป็นชูอาเมนี่นะครับ ตำแหน่งของกองกลางตัวรับครับทุกคนค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบหก และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับปิดท้ายด้วยโจชัวคิมมิดนะครับอันนี้ก็คือมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของนักเตะตำนานคนก็มีเพิ่มเข้ามา สาม คนเลยด้วยกันนะครับก็นำทัพโดยตำนานคนแรกทุกคนเป็นเซโรเบโตนะครับว่าตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายทุกคนเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด และเมื่อ boost อยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับต่อมาเป็นในส่วนของคัมเบียโซนะครับตำแหน่งของกองกลางตัวรับครับทุกคน ค่าพลังเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสาม เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด และเมื่อ boost อยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับสำหรับคัมเบียโซและก็ปิดท้ายด้วย เรียบคนคาเรนเซดอฟนะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกครับทุกคนค่าพลังเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสี่ เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด และเมื่อ boost อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะครับก็ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับอีกหนึ่งแพ็คที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้านะครับเป็นแพ็คของ ตำนาน Epic สาม ตัวนะครับ แล้วก็ไฮไลท์อีก แปด คนเลยด้วยกันนะครับสำหรับ European Cup Midfielder นะครับ ก็มีการเปิดฟรีด้วยหนึ่งครั้งนะครับ ก็คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของอีเวนต์นะครับ ก็มีการแจกฟรีหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับการแจกทองฟรีแล้วก็แจกฟรีพวกไอเทมต่างๆนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.